Ducati ยอมรับว่ามาร์ค มาร์เกซสามารถขี่ให้กับทีมโรงงานได้ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องค่าตัวที่มาขัดขวางโอกาสของเขาก็ตาม เค ที เอ็ม เสนอเอาผล sprint มาจัดลำดับแข่งจริง ไม่ต้องมีหรอก qualify วี อาร์ สี่สิบหก รับคุยทุกค่าย เค ที เอ็ม ก็อยู่ในตัวเลือกไม่ได้มีแค่ยามาฮ่า กลับมาพบกับข่าวสารแวดวง โมโตจีพี จากผม 94Gaming ครับ ที่มีมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่ตลอดครับ ก่อนไปรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผม 94Gaming มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ เค ที เอ็ม เสนอเอาผล sprint มาจัดลำดับแข่งจริง ไม่ต้องมีหรอก qualify การแข่งขัน โมโตจีพี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับ มีการเปลี่ยนแปลงตารางแข่งครั้งใหญ่ในกิจกรรมช่วงวันเสาร์ครับ นั่นก็คือการเพิ่มเข้ามาของ sprint race การแข่งขันแบบสั้นที่มีขึ้นทันทีหลัง qualify โดยจะมีการใช้ตำแหน่งออกตัวแบบเดียวกับแข่งขันหลักในวันอาทิตย์ครับ ต่างกันแค่จำนวนรอบในการแข่งขัน และคะแนนที่สามารถทำได้ที่จะได้แค่ครึ่งเดียวของการแข่งขันจริงครับ แต่ก็มีความเห็นจากคนวงในว่าผลการแข่งขัน sprint race ควรถูกใช้จัดอันดับการแข่งในวันถัดมาด้วย ความเห็นนี้เป็นของฟรานเชสโก กัวดอตติครับ ผู้จัดการทีม เค ที เอ็ม ที่ถือเป็นผู้เกี่ยวข้องกับวงการที่สนับสนุนช่วง sprint race ครับ ความเห็นของผมครับในฐานะแฟนกีฬา sprint มันดีมาก ในอีกมุมก็ถือว่าเป็นความท้าทาย มันกลายเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดในวันเสาร์ ถ้าไม่มีอะไรมาปรับเปลี่ยนวิธีการ qualify แบบปัจจุบัน โดยเขาได้ให้ข้อมูลครับว่าการจัดลำดับออกตัวของ sprint สามารถทำได้โดยการเอาเวลารวมของช่วงซ้อมสองรอบมาคิดรวมกัน นั่นคือช่วงบ่ายวันศุกร์และช่วงเช้าวันเสาร์ แล้วเราก็เอาผลจากการแข่งขัน sprint มาใช้จัดอันดับออกตัวในวันอาทิตย์อีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะทำให้ความสำคัญของ Pole Position ลดลงจาก สอง วันเหลือเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ เขาได้พูดเสริมต่อครับว่านี่จะช่วยลดความตึงเครียดของนักแข่งในวันศุกร์ลงไป เพราะเหลือโอกาสในวันเสาร์ในการเก็บอันดับออกตัวช่วง sprint นี่เป็นแนวคิดของผมที่จะช่วยปรับสมดุลของการแข่งขัน เรายังซ้อมแบบเดิม แต่ลดความเครียดของนักแข่งได้ดีขึ้น ฟรานเชสโก กัวโดติกล่าวครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขัน sprint สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ข่าวต่อมาครับผม วี อาร์ สี่สิบหก รับคุยทุกค่าย เค ที เอ็ม ก็อยู่ในตัวเลือกไม่ได้มีแค่ ยามาฮ่า ครับ วี อาร์ สี่สิบหก Racing ครับทีมแข่งอิสระที่ถูกก่อตั้งโดยวาเลนติโน รอสซี่ตำนานนักแข่งสายเหลืองแชมป์โลกเก้าสมัยที่ในช่วงหลังจบการแข่งขันโมโตจีพีฤดูกาลหน้าทีมดังกล่าวจะหมดสัญญากับค่ายแดง Ducati ครับที่สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมด้วยกันมาทำให้เกิดข่าวลือว่าทีมของพ่อหมอครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปใช้ตัวแข่งจากค่ายคู่บุญอย่างยามาฮ่าซึ่งเป็นค่ายรถที่แฟนคลับคงอยากเห็นมาจับคู่อยู่ด้วยกันครับแต่ถึงอย่างนั้นครับทางอุกซิโอครับผู้จัดการส่วนตัวของรอสซี่ก็เปิดเผยว่าไปคุยกับค่ายอื่นอยู่เช่นกันครับ โดยทางอุกซิโอครับผู้จัดการส่วนตัวของวาเลนติโน รอสซี่ครับและผู้มีส่วนร่วมสำคัญกับทีม วี อาร์ สี่สิบหก Racing ครับได้ให้ข้อมูลอย่างเปิดเผยว่าเขากำลังคุยอยู่กับค่ายรถหลายค่ายอยู่เหมือนกันครับเพื่อดูความเป็นไปได้ของตัวนักแข่งเองหรือตัวแข่งหลังจบฤดูกาลหน้าครับ ตอนนี้เรามีออปชั่นต่อสัญญาเพิ่มอีกสองปีกับทาง Ducati แปลว่าถ้าเราตัดสินใจต่อสัญญาเดิมพรุ่งนี้เลย เราก็จะได้ใช้รถของพวกเขาต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หรือถึง สองพันยี่สิบหก ครับ และผมก็ไม่อายครับที่จะบอกว่าผมไปคุยกับทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น Ducati เค ที เอ็ม หรือยามาฮ่าครับ ทางอุซิโอครับยังได้พูดอีกว่ามันยังเร็วไปครับที่จะเข้าไปในสถานการณ์ทั้งหมดครับนี่เป็นการตัดสินใจสำคัญที่ส่งผลกระทบกับเราไปอีกหลายปีครับผมอยากเข้าใจว่าทีมเราต้องการอะไรหลังจากการแข่งขันเรสแรกในฤดูกาลหน้าเพื่อให้สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้ครับ เพื่อนๆล่ะครับอยากให้ทีมของพ่อหมอครับย้ายไปอยู่กับค่ายไหนหรืออยู่ค่ายเดิมนั่นแหละดีแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ มากันที่ข่าวสุดท้ายครับ Ducati ยอมรับว่ามาร์ค มาร์เกซสามารถขี่ให้กับทีมโรงงานได้แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องค่าตัวที่มาขัดขวางโอกาสของเขาก็ตาม หนีกันไม่พ้นจริงๆครับสำหรับข่าวของมาร์ค มาร์เกซที่ต้องมีอะไรมาให้เราได้ชมกันแทบจะทุกวันจริงๆครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันละครับผมก็พยายามหาข่าวจากทุกสำนักแล้วเหมือนกันแต่คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับที่หันไปทางไหนก็มีแต่ข่าวของมาร์ค มาร์เกซจริงๆช่วงนี้ บรรดากองแช่งของพี่มาร์คอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ มาร์เกซครับฉายแววโดดเด่นของเขาในการทดสอบที่วาเลนเซียครับซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับทุกฝ่ายโดยเฉพาะทีม Gresini Racing ครับทีมที่เขาจะลงทำการแข่งขันในปีหน้านี้เองครับโดยสัญญาของมาร์คกับ Gresini ครับจะมีอยู่เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับเท่ากับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นักแข่งหลายคนครับรวมถึงที่นั่งของทีมโรงงานก็จะเปิดกว้างสำหรับเขาเช่นกัน เนื่องจากเราไม่ได้กำหนดแผนนักแข่งในปี สองพันยี่สิบห้า ผมจึงกล้าพูดเลยครับว่ามาร์คเป็นหนึ่งในตัวเลือกนักแข่งทีมโรงงานของเราเช่นกันครับเปาโลเซบัตติครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬากล่าวกับ จี พี วัน ครับ เห็นได้ชัดเจนครับว่ามีประเด็นที่เราต้องเน้นย้ำครับนั่นก็คือมุมมองทางเศรษฐกิจของเราเราไม่ได้อยู่ในยุคก่อนโควิดอีกต่อไปที่นักแข่งอย่างมาร์คจะรับค่าจ้างระดับมหาเศรษฐีได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือมาจากหลายๆที่เรื่องที่มาร์ค มาร์เกซจะขี่ให้กับเกรซินี่ฟรีๆต้องบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ แต่ตอนนี้ครับโอกาสของมาร์คน้อยมากครับที่จะได้รับเงินจาก Ducati เท่ากับที่เขาอยู่ Honda ซึ่งมาร์ค มาร์เกซครับยอมยุติสัญญากับ Honda ก่อนสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงหนึ่งปีครับซึ่งถ้าใครยังจำกันได้ครับก่อนหน้านี้ เอช อาร์ ซี ครับได้เซ็นสัญญากับมาร์ค มาร์เกซยาวๆถึงสี่ปีซึ่งตอนนั้นเรียกได้เลยครับว่าเป็นสัญญาที่นานที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ และสัญญาใน Ducati ของมาร์ค มาร์เกซครับและสัญญาของนักแข่ง โมโตจีพี ส่วนใหญ่จะหมดลงในปีหน้ามันจึงเป็นโอกาสทางตลาดครับมหาศาลมากๆสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ มาร์ค มาร์เกซครับจบ สิบเอ็ด ปีที่ยอดเยี่ยมกับ Honda เพื่อความหวังที่จะมีรถที่พอกับการคว้าแชมป์โลกสมัยที่เก้าให้กับตัวเองครับ แน่นอนครับเรารู้จักฝีมือและพรสวรรค์ของเขาดีเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่ต้องพูดกันเลยครับเซียบัตติยังพูดครับ เสียบัตติยังพูดอีกครับว่าและตอนนี้ในความคิดของผมเองครับในฤดูกาลที่ผ่านมา Ducati มีรถ โมโตจีพี และนักแข่งที่ดีที่สุดสามารถจบฤดูกาลได้ในสามอันดับแรกซึ่งในส่วนนี้ Ducati ก็ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มภาระอะไรอีกทั้งนั้นครับ และในขณะเดียวกันครับในฐานะคนของ Ducati ครับมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆสำหรับ Ducati ที่ได้เห็นมาร์ค มาร์เกซบนรถเดสโมซิดิชีสำหรับเราแล้วมันเป็นการยืนยันได้จริงๆครับว่ารถ Ducati เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดใน โมโตจีพี ในปัจจุบันครับ เห็นได้ชัดครับว่ามาร์คเป็นผู้ชนะและเป็นถึงแชมป์โลกดังนั้นการที่เขาเลือก Ducati นั่นอาจจะเป็นเพราะเขาต้องการคว้ามันมาอีกครั้งนั่นเองครับสำหรับพวกเราทุกคนมันจะเป็นสิ่งใหม่และสถานการณ์ใหม่ที่เราต้องจัดการครับ ท่ามกลางความต้องการรถ โมโตจีพี ที่ดีที่สุดที่สามารถส่งนักแข่งให้เป็นแชมป์ได้ Ducati มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียมาเกตหรือนักแข่งตัวหลักคนอื่นๆไปเหมือนกันครับซึ่งเสียบัตติก็ยอมรับครับว่าความเสี่ยงมีอยู่จริงครับและ Ducati เองก็ตระหนักดีเรื่องนี้ครับ ยกตัวอย่างเลยครับอย่างเช่นคอเก้มาตินครับฝีมือระดับเขาครับถ้าเขายังไม่ได้เก้าอี้ในโรงงานครับในปี สองพันยี่สิบห้า เขาอาจจะไปสนใจค่ายอื่นๆที่พร้อมที่จะให้เขาอยู่ในทีมโรงงานก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับข่าวของมาร์ค มาร์เกซที่จะอยู่กับทีมโรงงานในปี สองพันยี่สิบห้า ได้หรือเปล่าหรือคอเก้มาตินจะย้ายไปอยู่ทีมอื่นจริงหรือเปล่าครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จบลงไปอีกหนึ่งคลิปครับสำหรับการรายงานข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ โมโตจีพี ครับที่ผมจะคอยหาข่าวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆเป็นประจำครับคลิปนี้เสียงพากย์อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับเนื่องจากตัวผมเองไม่สบายครับคัดจมูกมากๆกันแหละครับ เพื่อนๆเองก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหลายๆที่ก็คงจะหนาวกันแล้ว สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ